สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ต้อนรับทุกท่านค่ะ สู่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอยุธยาค่ะ แลนด์มาร์คของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา destination แห่งการช้อปปิ้งท่องเที่ยวแล้วก็พักผ่อนค่ะ ซึ่งใช้ชีวิตนะคะที่ครบครันและดีที่สุดต้องที่นี่ เต็มอิ่มค่ะกับไลฟ์สไตล์นะคะ ภายใต้แนวคิดอัศจรรย์อยุธยาค่ะ ที่ให้ทุกท่านนะคะมาใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างมีความสุขได้ทุกๆวันค่ะ วันนี้นะคะดิฉันชรินทาสารโภคาค่ะ ได้รับเกียรตินะคะทำหน้าที่พิธีกรค่ะสำหรับกิจกรรมงานในครั้งนี้นะคะ ต้องขอบอกทุกท่านค่ะเป็นอย่างยิ่งนะคะ วันนี้นะคะรู้สึกดีใจและปลาบปลื้มมากๆเลยนะคะ ที่ทุกๆท่านค่ะที่อยู่ณที่ศูนย์การค้าของเราแห่งนี้นะคะ ได้มาร่วมทำการเปิดพิธีกันอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ค่ะ กับเทศกาลที่ทุกๆท่านรอคอยนั่นเองนะคะ เราจะได้มาร่วมเฉลิมฉลองค่ะ ในอาณาจักรต้นคริสต์มาสนะคะที่สุดอลังการของศูนย์การค้าเซ็นทรัลอยุธยา ที่จะส่งความสุขค่ะให้กับช่วงท้ายปีกับงาน The Great Celebration Christmas Tree Light Up and Central อยุธยา 2 Anniversary 2024 ในครั้งนี้นั่นเองค่ะ เนรมิตปรากฏการณ์ค่ะ ความสุขสนุกท้ายปี จับมือกับโปเกมอนนะคะจัดแคมเปญค่ะ The Great Celebration 2024 ร่วมสนุกค่ะกับขบวนพาเหรดและก็ Meet and Greet ด้วยนะคะกับเหล่าพิกาชูนะคะ ซึ่งทุกท่านนะคะจะได้เห็นนะคะเหล่าพิกาชูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวอดใจรอแป๊บหนึ่งนะคะ จะได้เจอกันกับเหล่าพิกาชูอีกครั้งอย่างแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็จะมาสร้างความสุขนะคะ ร่วมกับสร้างรอยยิ้มอย่างอบอุ่น พร้อมกับมอบประสบการณ์ค่ะที่น่าประทับใจนะคะสำหรับช่วงของ Festive Season ในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ และพิเศษมากมายค่ะ ให้แฟนๆ ชาวอยุธยานะคะ ได้พบกับโปเกเจนิกนะคะ หรือว่า photo spot ค่ะสำหรับการถ่ายรูปร่วมกันกับโปเกมอนอีกด้วยนะคะ เราจะมาร่วมเฉลิมฉลองค่ะ เปิดต้นคริสต์มาสนะคะ พร้อมกับภายใต้คอนเซ็ปต์ค่ะ The World of Pokemon นั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีต้นคริสต์มาสสายฟ้านะคะ ต้นที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุ